หนาวนะลมแรง โอ้ยดีใจโอ้ยดีใจโอ้ยดีใจ ลมแรง FC ฟังเราไม่รู้เรื่องแน่ชาลีเอ้ย ดีใจครับดีใจได้ออกข้างนอก ดีใจดีใจ ตั้งแต่ชาลีมาอยู่เนี่ยนะคะภาระเยอะเจ็บขี้หมาใส่ถุงก็ใส่ถังขยะทุกวัน <laughs> ถ้ามันแห้งพอมันเริ่มแห้งก็เจ็บค่ะ ชาลีปีปิด ปีปิดเยี่ยวละชาลีเยี่ยว นะคะ ขี้ชาลีเนี่ยเป็นปุ๋ยนะ <laughs> แต่ฉันไม่เอาปุ๋ยเธอนะฉันเอาทิ้งถังขยะหมด <laughs> ก็เจ็บแล้ว FC หมุนหมุน FC เดี๋ยวนางเอาไวไฟขึ้นก่อนนะมันหมุน ไม่ให้มีขี้หมา <laughs> ไม่ให้มีขี้ชาลี <laughs> ชาลีเพิ่มภาระนะแต่ก็น่ารักดีอ่ะฉันชอบเธออ่ะ <laughs> สามีชอบถามนะไม่ชอบชาลีเหรอก็เลยบอกว่ารู้ได้ไงฉันรักชาลี <laughs> เวลาชาลีนอนกลนนางบอกเอาอีกแล้วชาลีโกนอีกแล้วเหมือนสามีนางอ่ะไม่โกนทุกวันนะนานๆครั้งเขาจะโกนเวลาเขาไม่สบายเวลาเขาเหนื่อยหรือเวลาเขาจะไม่สบายเขาจะโกนนี่จะไปอึหรือเปล่าหาชาลี ดมดมหาดม ดมดมโอ้ลมแรงมาก FC ถ้าอย่างเงี้ยเย็นเจี๊ยบค่ะ <laughs> เย็นค่ะอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงแบบนี้ต้องเอาถุงมือแล้วก็ใส่อีโม่งมานะคะถ้าไม่มีถุงมือไม่มีอีโม่งเนี่ยนะคะก็จะหนาวนะคะก็จะหนาวเนี่ยลมแรงเนี่ย นะคะแต่หิมะใกล้จะหมดละอย่างเงี้ยค่ะ FC เดี๋ยวก็ไปหมดละเดี๋ยวก็ได้ปลูกผักแล้ว <laughs> หิมะไปเดี๋ยวก็ได้ปลูกผักแล้ว น้ำตาลเมเปิลน่ะเต็มไหลออกมาเต็มค่ะ FC มา ชาลีเอ้ยมา <laughs> ชาลีนั่งเหรอไม่อื้อจะนั่งจะนอนถึงว่าตัวมีแต่หญ้า ชอบมาเกลียกเกลียกกิ้ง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 อยู่แล้วนางจะเรียกให้เขามาหานะชาลี มา avec moi avec moi avec moi อุ้ยเล่นเล่นเล่นดิ้นใหญ่เลย avec moi บิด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  avec moi avec moi good boy ดูนะคะเขาจะมาหานะ Good boy avec moi อุ้ยลมแรงมากหัวล้านแล้ว avec moi good boy <laughs> good boy รักกันรักกัน <laughs> good boy <laughs> Garçon très bon ชาลี très bon อุ้ย <laughs> Je t'aime Je t'aime เขาน่ารักค่ะ FC เขาน่ารัก ผมน่ารักครับผมน่ารักครับ มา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  ขยับมาอีก ผมหล่อไหมครับอ่ะผมหลายสีนะ อ่ะอ่ะชิ โอเค บอกให้นั่งก็นั่ง รถสวยมากเลย บอกให้นั่งก็นั่ง กอดกันกอดกันรักกันรักกัน รักกันรักกันอากาศมันหนาวเราต้องอุ่นเข้าไว้ FC มาเที่ยวหานางก็ได้นะ มาเที่ยวหานางแต่นางจะให้พัก จะให้ไปพัก <laughs> จะให้ไปพักตรงที่ให้คนเช่า เพราะว่า มีชั้นบนชั้นล่างมีหลายห้องอยู่ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้บ้านหลังนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมาเช่ากันกี่คนนะคะ จะมาเช่ากันกี่คน เพราะว่ามันมีโอ้โห สี่ห้องนอนเลย ชั้นบนชั้นล่างค่ะ FC นะคะ ใหญ่มาก มาหาได้ มาหาได้ มาเที่ยวหาได้แบบ ตรงเพราะมันอยู่ใกล้ อันนี้ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆร้านจีน เดินไปซื้ออาหารการกินเดินไปใกล้ๆนะคะ ตรงที่เขาไปซื้อแล้วตกแต่งใหม่ <sighs> มา วิ่งกันไหม วิ่งกันไหม อ่ะ อ่ะไป ออกกำลังกายหน่อยเร็วหนาว ลมแรงมาก ได้ยินแต่เสียงลม FC ลมแรงมาก เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันดี ไปทำอาหารกันดีกว่า ทำอาหารกันดีกว่า ลมแรง ลมแรงมากเลย FC จ๋า ลมแรง